ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับพบกันนะครับกับรายการนะครับรายงานเกี่ยวกับข่าวนะครับCOVID'19 นะครับในส่วนจังหวัด Ubonratchathani นะครับประจำวันที่ 25 นะครับเดือนมีนาคมพ.ศ. 2563 นะครับครับในส่วน วันนี้นะครับก็นะครับได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์วิทยาบุญชวีนะครับจะมานะครับรายงานเกี่ยวกับนะครับ COVID'19 ของจังหวัด Ubonratchathani นะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับครับผมสวัสดีครับอาจารย์ วิทยาบุญชวีครับผมสวัสดีครับอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผมอาจารย์ส่วนจังหวัด Ubonratchathani นะครับประชาชนแล้วก็ บรรยากาศของ COVID'19 ของในส่วนจังหวัด Ubonratchathani ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับอาจารย์
โอ้ก็ถือได้ว่าเป็น อันดับหนึ่งของภาคอีสานนะครับ ก็คือมียอด คนป่วยที่ติดเชื้อ COVID'19 สูงที่สุดในภาคอีสานนะครับภาคอีสาน 20 จังหวัดนี้คืออุบลอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ สถานการณ์การ ระบาดก็ มีผู้ที่นะครับ มีผู้ที่ต้องกักกันหมายถึงว่า เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ 3,000 กว่าคนนะครับ ที่กระจายอยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนตาม
ครับ
พื้นที่ต่างๆนะครับ
ครับ
ที่ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนี้ไม่ได้หมายถึงว่ามีการติดเชื้อแล้วนะแต่ว่าเขาเคยไปในสถานที่เสี่ยงเช่น เวทีมวยที่เราทราบข่าวกันนะครับ
ครับผม ครับ
ไปสถานที่เสี่ยง คือเขา กลับมาจากกรุงเทพนะครับก็มากระจายอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลนะครับซึ่งสถานการณ์นี้ถ้าดูก็คือแนวโน้มนี่น่าจะมีผู้ที่ได้รับเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับในส่วนมาตรการการป้องกันในส่วนจังหวัด Ubonratchathani ในเบื้องต้นนี่เป็นยังไงมีมาตรการอะไรยังไงบ้างนะฮะอาจารย์ครับ
ในส่วนของภาครัฐเองนะครับก็คือทางผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ก็มีการสั่งให้ปิดนะครับ
ครับ
ปิด สถานที่ราชการนะครับตามประกาศของทางจังหวัดนะครับก็มี หลายแห่งด้วยกันอย่างเช่นสำนักงานที่ดินสำนักงาน ประกันสังคมนะครับ
ครับ
สำนักงานขนส่ง แล้วก็ สำนักงานทะเบียนนะครับ
ครับผม
ท้องทะเบียนก็จะมีทะเบียนท้องถิ่นกับทะเบียนปกครองนะครับ
ครับ
ก็คือที่ว่าการอำเภอครับพูดง่ายๆก็คือเปิดให้เฉพาะการแจ้งเกิดกับแจ้งตายเท่านั้น2อย่างส่วนใครที่จะไป ทำบัตรประชาชนใหม่จะไปย้ายเข้าย้ายออกอย่างนี้ก็งดก็คือช่วงนี้ไม่ให้บริการนะครับ ใครที่จะไปต่อใบขับขี่ จะไป ต่อภาษีรถยนต์อะไรอย่างนี้ก็งดบริการส่วนนั้นไปนะครับใครที่จะไปโอนที่ดินไปทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวที่ดินก็ ก็งดไปนะครับ
ครับผม
เพราะว่ามีคำสั่งจากทางจังหวัดปิดนะครับและส่วนอันนี้คือการป้องกันเนาะแต่ว่าในส่วนของการ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่ารักษานี่ก็ทราบข่าวว่าก็มี อุบลนี่กำลังจะมีโรงพยาบาลสนามนะครับ
สนามนะฮะ
ก็คือกำลัง
ครับ
เตรียมการกันอยู่น่าจะอยู่ในพื้นที่ ตรงข้าม
ครับ
สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต2นะครับที่เป็นตึกอาคารสร้างใหม่ของโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ
ครับผม ครับ
อยู่ใกล้ติดกับ บ้านพัก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
ครับ
ก็คือเส้นทางมายโสนี่แหละนะครับเลยโรงเรียนบ้านท่าบ่อมา ก็จะมีตึกเขียวๆหลังหนึ่งแล้วก็ตึกสี เทาๆน้ำตาลหลังหนึ่งนะครับก็จะเป็นตึกนั้นนะครับ
ครับผม
เทาๆน้ำตาลนะครับ แต่เป็นคือตึกนี้เพิ่งสร้างใหม่นะครับก็เลยทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ก็เลยว่า
ครับ ครับ
จะทำเป็นโรงพยาบาลสนามให้ผู้ป่วย COVID'19 โดยเฉพาะนะครับได้
ครับ
มาพักรักษาตัวที่นี่แล้วก็ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลนี่ก็เปิด วิทยาเขตบ้านยางน้อยนี่เป็น พื้นที่กักตัวนะครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงนะครับ14 วันสำหรับใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็สามารถไปพักกักตัวที่นั่นได้
ครับ ครับผม
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวิทยาเขตบ้านยางน้อยนะครับ
ครับอยู่ที่อำเภอเขืองในใช่ไหมฮะอาจารย์
ติดกับศูนย์ศิลปาชีพ ใช่ครับที่อำเภอเขืองในครับ
ครับผม ครับแล้วทีนี้อาจารย์ส่วนโรงพยาบาลสนามเนี่ยทางจังหวัด Ubonratchathani ของเราจะเปิดให้บริการในช่วงไหนฮะอาจารย์คร่าวๆพอรู้ข้อมูลไหมฮะ
ครับ น่าจะสิ้นเดือนนี้นะครับน่าจะปลายเดือนนี้ประมาณวันที่30 31ประมาณนี้แหละนะครับ
ครับ
น่าจะเปิดให้ก็คือตอนนี้ก็ระดม เรื่องเครื่องมือแพทย์เรื่องเครื่องช่วยหายใจอะไรต่างๆครับมาติดตั้งระบบกันอยู่นะครับก็
ครับ
อยู่ในช่วงเตรียมการนะครับ
ครับ ส่วน ประชาชนแล้วก็ร้านสรรพสินค้าอะไรต่างๆยังเปิดให้บริการไหมครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่แต่ก็หลังจากพรุ่งนี้ไปเนี่ย ก็ต้องเข้าสู่ พระราชกำหนด สถานการณ์ฉุกเฉินของที่รัฐบาลประกาศนะครับก็คือต้องปิดทำการ1 ทุ่มตรงนะครับ
ครับ
รวมไปถึงการห้ามประชาชนออกจากบ้านเรือนออกจากเคหสถานในช่วง กลางคืน จำเวลาไม่ได้นะน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งถึง7 โมงเช้าอะไรประมาณนี้แหละนะครับ
ครับผม ครับ
ก็คือช่วงกลางคืนพูดง่ายๆครับ
ครับ
ห้ามประชาชนออกจากบ้านเรือน
ส่วน
แต่ว่าวันนี้นะครับเท่าที่สังเกตก็ถนนก็เงียบนะครับเงียบแทบจะไม่มีรถวิ่งเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือเป็นไปตามพรบฉุกเฉินพรกฉุกเฉินครับ
ส่วน ครับผมอาจารย์ในส่วนห้างสรรพสินค้าแล้วก็ ร้านสะดวกซื้อยังมีให้บริการในช่วง กลางวันใช่ไหมฮะใน
กลางวันครับกลางวันปกติครับ
ครับ แล้วก็ในส่วน สถานที่ราชการนะครับก็มีการปิดทำการใช่ไหมฮะในช่วง
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่2 เมษายนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ ก็จะมีนะฮะ ทาง ตามที่นะครับจังหวัด Ubonratchathani นะครับก็จะมีการปิดประกาศสถานที่ราชการใช่ไหมอาจารย์ด้านการให้บริการบางส่วนใช่ไหมครับก็จะเป็นการปิดชั่วคราวนะครับตั้งแต่วันที่
ครับ ใช่
26 นะครับมีนาคม 2563 ถึงวันที่
ครับ
12 เมษายนเลยทีเดียวนะฮะอาจารย์ใช่ไหมฮะ
12 เมษาใช่ใช่ครับประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็จะมีทั้งสำนักงาน หนังสือจังหวัด Ubonratchathani ด้วยแล้วก็ที่ดินจังหวัดแล้วก็
อ่า
ในส่วนทั้ง สำนักทะเบียนท้องถิ่นต่างๆก็ปิดไปหมดใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ส่วนการเดินทางอะไรต่างๆก็มีการเดินทางในภาคปกติกลางวันนะครับปกติใช่ไหมครับในส่วนจังหวัด Ubonratchathani ของเรา
ครับ ครับ
ครับ แล้วทีนี้
แต่ก็จะมี
ครับ
พรกฉุกเฉินกำกับอยู่ ที่บอกว่าห้ามเดินทางข้ามจังหวัดนะครับก็
ครับ
อันนี้ก็ยัง น่าจะมีเขาเรียกว่าด่านตรวจด่านสกัดนะครับขอ
ครับ
งทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับผม
ก็คือคนที่ไม่มีความจำเป็นก็คือ ก็อยู่ในภายในเมืองของตัวเองอยู่ในตัวจังหวัดของตัวเองแล้วก็ อยู่ในชุมชนของตนเองอะไรประมาณนี้แหละนะครับ
ครับ ครับผม ในส่วนของ ทางสสจ.Ubonratchathani เรามีการดำเนินการอะไรบ้างครับอาจารย์แล้วก็ทาง
อ๋อ
ประชาคมงดเหล้าของเราเนี่ยฮะการทำงาน
ครับครับ
ครับดำเนินการของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ มี
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะเป็น
ครับ
เหมือนกับว่าเป็นแม่งานหลักเลยนะครับในการประสานทุกภาคส่วนแล้วก็เป็นศูนย์นะครับ
ครับ
ศูนย์ที่ คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้จัดตั้งหน่วย ตอบโต้ ภาวะฉุกเฉินนะครับ
ครับผม
หรือว่าหน่วย EOC ตั้งแต่ ก่อนเดือนมีนาน่าจะปลายเดือนมกรานะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ
ก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ ดำเนินการ ในส่วนนี้อยู่นะครับท่านก็ทำงานเข้มแข็งอยู่นะครับ
ครับผม
แต่ว่าทีนี้ในส่วนที่ผม ดูแลอยู่ก็คือประชาคมงดเหล้าจังหวัดอุบลที่
ครับ
อยู่ภายใต้สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าทั้งประเทศนี่นะครับ
ครับ
พอดี เราเนี่ยปกติทุกปีในช่วงนี้นะครับเราต้องเตรียมงานในเรื่องของสงกรานต์นะครับรณรงค์สงกรานต์ปลอดภัยสงกรานต์ปลอดเหล้าอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
พอดีปีนี้นี่เราดูสถานการณ์แล้วนี่ ภาวะสงกรานต์นี้น่าจะ ก็คือจะไม่มีสงกรานต์นะพูดง่ายๆนะครับ
ครับครับ
จะไม่มีสงกรานต์ไม่มีพื้นที่จัดงานสงกรานต์นะครับเป็นไปตามประกาศของทางภาครัฐนะครับ
ครับ ครับผม
เราก็เลยปรับนะครับปรับแผนกิจกรรมของเรานี่ ไปสนับสนุนชุมชน ที่มีความพร้อมนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็เป็นชุมชนที่เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นชุมชนสู้เหล้าของเราที่ ทำร่วมกันมาตั้งแต่
ดำเนินการมาใช่ไหมฮะ
ทำงานร่วมกันมาพอสมควรแล้วเราก็ไปได้ชุมชนตำบลธาตุน้อยนะครับที่อำเภอเขื่องในนะครับ
ครับ ที่เป็นชุมชนแกนนำใช่ไหมฮะใช่ไหมอาจารย์เป็น
ซึ่ง ใช่เป็นชุมชนแกนนำมีกิจกรรมในการ
ครับ
ชวนคนเลิกเหล้าอะไรต่างๆมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ก็พูดคุยกันในเบื้องต้นก็คือ เราจะเข้าไปสนับสนุนชุมชน ให้มีกระบวนการในเรื่องของการ คัดกรองนะครับ แยกแยะคนประเภทต่างๆนะครับกลุ่มเสี่ยงกลุ่ม ที่ต้องกักตัวกลุ่ม ที่เดินทาง ไปพื้นที่เสี่ยงอะไรนี่คือแยกแยะเป็นรายครัวเรือนเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์การให้ความรู้
ครับ
กับคนในพื้นที่นะครับ
ครับ
โดยร่วมมือกับทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับธาตุน้อย
ครับผม
ทางคุณหมอทางอะไรต่างๆนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ทาง ท้องถิ่นนะครับอบต.นะครับก็มาร่วมมือกัน ก็จะมีอสม.นะครับเป็นแกนนำหลักในการ ที่จะไปสแกนไปค้นหาไปให้คำแนะนำกับผู้คนนะครับ
ครับ
ก็ ซึ่งกิจกรรมนี้ เราก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันนะครับการ
ครับ
ให้ความรู้แล้วก็ป้องกัน แล้วก็ คัดแยกคนนะครับ
ครับ
รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ให้คน อยู่นิ่งๆนะครับอยู่นิ่งๆในช่วงนี้นะครับไม่
หมายถึงว่าไม่ให้เดินทางใช่ไหมฮะอาจารย์
ให้เคลื่อนย้ายนะครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเคลื่อนย้ายเนี่ยก็ จะเป็นพาหะนะครับ รวมไปถึงการป้องกันตนเองการ ใช้สมุนไพรแพทย์ พื้นบ้านอะไรต่างๆนะครับทาง
พื้นบ้านใช่ไหมฮะ หรือที่เรียกว่าคุณหมอบ้านๆใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช้ภูมิปัญญา
ครับ ภูมิปัญญาพื้นบ้านใช่ไหม
มาร่วมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ รวม ไปถึงการรณรงค์
ครับ
มาตรการความปลอดภัยในเรื่องของการใช้ หน้ากากอนามัยการใช้เจลล้างมือนะครับ
ครับผม
การ ดูแลสุขลักษณะของตนเองนะครับ
ครับ อาจารย์ในส่วนกิจกรรมในส่วนกิจกรรมทางประชาคมงดเหล้าของเราเนี่ยจะดำเนินการ
รวม ครับ
ลงจริงจังกิจกรรมในช่วงวันไหนครับอาจารย์
เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับจนกว่า ภาวะนี้จะ หายไปนะครับจนกว่า
ครับ
โรค COVID-19 นี้จะหมดไปจากประเทศไทยนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้อันนี้เราทำเป็นเขาเรียกว่านำร่องไว้ก่อนเนาะแต่ว่าถ้าชุมชนไหนสนใจนี่ก็
สามารถติดต่อสมัครกับอาจารย์วิทยาได้เลยใช่ไหมฮะ
เราก็ลอง อาจจะนะครับอาจ บางส่วนเนาะแต่ว่า
ครับ
เราอาจจะมีเขาเรียกว่า ความรู้บางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็เอามาถ่ายทอดเอามาเล่าแลกเปลี่ยนกันได้
ครับ
นะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ แลกเปลี่ยนบทเรียนแต่ก็ผมก็จะพยายามใช้ช่องทางการสื่อสารอย่างเช่น ที่ทางอาจารย์ทำอยู่นี่แหละนะครับก็คือ
ครับผม
อาจจะเอาระบบแบบนี้แหละก็คือ ในแต่ละวันนี่ชุมชนเข้าไปปฏิบัติการอะไรก็เอามาเล่าแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ผ่านระบบออนไลน์นะครับ
ครับผม
เพราะช่วงนี้เราก็จะลดกัน เข้าไป ไปเขาเรียกอะไรไปประชุมเนาะ
ครับ
ไปประชุมไป
ใช้ social distance ใช่ไหมฮะ
ครับใช่เราจะลดการพบปะกันลงแต่ว่าก็จะใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ
ก็จะใช้ระบบแบบอาจารย์ทำนี่แหละนะครับก็จะ copy ระบบแล้วก็เราก็จะโทร
ครับผม
ไปสัมภาษณ์ผู้นำแต่ละหมู่บ้าน แกนนำอสม ว่าสถานการณ์เป็นยังไงเราได้ไปปฏิบัติการอะไรก็จะเป็นการสร้างความตื่นตัวในพื้นที่อย่างหนึ่งด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ในส่วน ของประชาคมงดเหล้าของเรานะฮะที่ดำเนินการก็จะเปลี่ยนก็จะดำเนินการโยกจากสงกรานต์อะไรนะฮะอาจารย์สงกรานต์
ครับ สงกรานต์ปลอดภัยปลอดเหล้านะครับปกติที่เราทำทุกปีนะครับ
ปลอด ฮะ ครับผม
เราก็จะมาเป็น ชุมชน ชุมชนสู้เหล้า
ครับ
ลดความเสี่ยงจาก COVID-19 นะครับ
ครับ
ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ
ครับผมเพราะว่าปีนี้เราไม่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทางไอ้สงกรานต์ใช่ไหมฮะเราก็โยกไปเป็นกิจกรรมอย่างอื่นทดแทนทางสังคมใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้เข้ากับ
ใช่ครับใช่ครับ
บริบทปัจจุบันซึ่งเป็น ช่วงนะครับCOVID-19 ระบาดใช่ไหมครับอาจารย์ก็จะไปเปลี่ยนโยกไปดำเนินกิจกรรม
ใช่ครับ
กิจกรรมที่ บ้านธาตุน้อยซึ่งเป็นหมู่บ้านต้นแบบใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับเขาคือ
ครับ
เข้มแข็งมีแกนนำมีอะไรพร้อมอยู่แล้วนะครับเราก็
ครับ
สนับสนุน งบประมาณสนับสนุนวิธีกระบวนการมาคือ แลกเปลี่ยนกันนั่นแหละครับ บางส่วนแล้วก็ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ใช้สื่อ ออนไลน์สื่ออะไรต่างๆทุกช่องทางนะครับให้เป็นประโยชน์ นะครับ
ครับ
ก็คือ เราก็ save ตัว บุคคลตัวเจ้าหน้าที่ของเราด้วย
ครับ
save ทั้งตัวชาวบ้านด้วยนะครับก็คือลดการพบปะกันนะครับ
ครับผม ครับแล้วทีนี้อาจารย์
ก็พบปะกันเท่าที่จำเป็น
ครับผมแล้วทีนี้สมมติว่าหมู่บ้านหรือว่าชุมชนแล้วก็ทางประชาชนสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมเนี่ยสามารถติดต่อ
ครับ
สอบถามหรือว่าสมัครได้ที่ไหนบ้างครับอาจารย์
ครับเรามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับเอางี้ดีกว่าก็คือเรามา แลกเปลี่ยนกันได้ก็คือท่านอาจจะมีวิธีการอื่นนะครับอาจจะไม่เหมือนที่ชุมชนธาตุน้อยนะครับถ้าอาจจะมีวิธีการอื่น
ครับ
ที่ดีกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับก็
ครับ
เราก็เอาใช้ช่องทางออนไลน์นี่แหละ
ครับ
โซเชียลมีเดียทั้งหลายนี่มาเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
ครับ
ก็ คือเราเปิดกว้างครับเราเปิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี่เปิดกว้างให้ทุกคน
ครับ
ได้เข้ามานะครับ
ครับผม
ก็เห็นมีหลายชุมชนนะครับที่มีความเข้มแข็งอย่าง ผู้ใหญ่ทศพลทาง
ครับ
บ้านสีไข่ออกอะไรอย่างนี้ท่านก็ใช้ ช่องทางโซเชียลมีเดียในการ ประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับผม
ออนไลน์บอกกล่าวกับพี่น้องของท่านอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
อาจจะไม่เหมือนกันนะอาจจะไม่ต้องเป็น
ครับ
อย่างธาตุน้อย 100% อะไรอย่างนี้ท่านอาจจะมีวิธีการอย่างอื่นครับบางชุมชนอาจจะชวนกันออกกำลังกายชวนกันทำความสะอาดหมู่บ้านชุมชนอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ตามบริบทพื้นที่นะครับ
ครับผม ครับ
ครับผม
ใน ครับผมอาจารย์ในส่วนมาตรการที่ร่วมกันทางธาตุน้อยมีอะไรบ้างฮะ มาตรการ
ก็ มีเบื้องต้นนี่ก็น่าจะเป็นการคัดกรองคนให้เป็นประเภทต่างๆก่อน
ครับ ครับ
ว่าใครเสี่ยงนะครับเสี่ยง ใครเสี่ยงระดับไหนนะครับ
ครับ
แล้วก็ ใคร อาจจะมีถึงขั้นคือเราร่วมกับรพสตอาจจะมี รวมถึงขั้นในการ ตรวจวัดไข้ ด้วยเครื่องเทอร์โมสแกนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็
ครับผม
แยกคนที่มีไข้ไป เบื้องต้นก็คืออาจจะมากักตัวที่บ้านยางน้อยก่อนนะครับ
ครับ ที่มหาวิทยาลัยวิทยาเขตบ้านยางน้อยใช่ไหมฮะอาจารย์
ส่วน ครับก็คงต้องดูความสมัครใจด้วยบางคนก็อาจจะกักตัวอยู่บ้านถ้ากักตัวอยู่บ้านนี้ก็ต้องแยกของใช้นะครับพวกจานช้อนส้อม
ครับ
ขันอะไรต่างๆนี่ครับก็ต้องเป็นเฉพาะบุคคล
ครับ ครับ
ผ้าเช็ดตัวผ้า ที่นอนหมอนมุ้งอะไรต่างๆก็
ครับผม
ต้องแยกนะครับ
ครับ
ห้องน้ำนะครับอะไรนี้ต้องแยกต้องมีพื้นที่ในการ สำหรับแยกถ้าเป็นคน ที่เป็นไข้นะครับ
ครับ
ครับ
หรือว่าถ้ามีพื้นที่ส่วนตัวยิ่งดีใช่ไหมครับอาจารย์ เช่นมีบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ ส่
หรือมีพื้นที่ส่วนตัวต่างหาก
วนใครที่ยืนยันว่าติดเชื้อนี่ก็อาจจะส่งมาที่โรงพยาบาลสนามของทางจังหวัดที่กำลังจะเปิดอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มาตรการ
อันนี้ก็ ครับ
ทางสังคมอย่างอื่นก็อาจจะมีทางผู้นำเนี่ยอาจจะนะครับอันนี้คือเรายังไม่ได้ตกลงกันผู้นำอาจจะมีการตั้งด่านสกัดคนเข้าออกหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่า พื้นที่บ้านธาตุน้อยนี่เป็นหมู่บ้านชายแดนที่ติดกับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ก็ห่างกันแค่7 กิโลอาจจะมี ตั้งจุด ตรวจจุดคัดกรองคนที่จะผ่านเข้าออกว่า จะเดินอันนี้เป็นมาตรการทางสังคมนะครับ
ครับผม
อาจ จะไม่ได้คัดกรอง ในเรื่องของคนเป็นไข้แต่ว่าคัดกรองคนเป็นไข้นี่ก็คือใช้พลังอสม.ครับ
ครับ
ในการ ตรวจคัดกรองตรงนี้ครับ
ครับ แล้วทีนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังไหมครับในส่วนกิจกรรมแล้วก็การดำเนินงานของทางประชาคมงดเหล้าแล้วก็ทางสสจ.Ubonratchathani ของเราครับอาจารย์
ช่วงนี้นะครับถ้าจะฝากก็คือคงต้อง ขอให้ทุกคนอดทนนะครับเพราะว่าเราเผชิญกับปัญหานี้ ร่วมกันแล้วนะครับทั้งประเทศนะครับแล้วก็ทั้งโลกด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
ตัวเราคนใดคนหนึ่งนะครับ เราอาจจะใช้ชีวิตที่เรียกได้ว่า ผิดปกติไปสักนิดนึงนะครับใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากนะครับในช่วงนี้ไม่สะดวกสบายเหมือน ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่จะมีโรคระบาดนี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนอดทนแล้วก็รักษาตัวเองนะครับ ป้องกันตัวเอง ก็คือถ้าไม่มั่นใจตัวเองก็ อย่าไปพบปะผู้คนนะครับให้อยู่แต่ในบ้านนะครับ
ครับ
ก็คือตัวเราก็อย่าเป็นพาหะนะครับแล้วก็อย่า
ครับ
ถ้าเราไปพบปะถ้าร่างกายเราอ่อนแอแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะได้รับเชื้อนี้มานะครับ ก็อยากให้ทุกคน
ครับ
ดูแลสุขภาพตนเองนะครับแล้วก็ถ้าฝากจริงๆก็คือผมทำงานเรื่องของ ลดเหล้านะครับก็คือ
ครับผม
การดื่มแอลกอฮอล์นะครับการสูบบุหรี่มีความเสี่ยงสูง
ครับ
นะครับเพราะว่ากลุ่มคนที่ติดเชื้อนี่ ติดจากวงเหล้านะครับ
ครับ
ไปงานปาร์ตี้กินเหล้ากันก็ติดเชื้อทั้งวงเลยอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ไปติดในผับก็มีนะครับก็มีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับเชื้อคนที่สูบบุหรี่นี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่า ปอดนะครับก็จะไม่สมบูรณ์เหมือนกับคนที่ไม่สูบบุหรี่นะครับ
ครับ
ก็ ลดความเสี่ยงอย่างอื่นก็คืออยู่พยายามอย่าอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นควัน อะไร การเผา เผาฟางข้าวก่อนไถนาช่วงนี้ก็งดนะครับเพราะว่า
ครับ
ฝุ่นควันก็จะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเรามากนะครับ ก็ลดความเสี่ยง
ครับ
จาก ภัยอย่างอื่นด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมสังเกตนะช่วงนี้นี่
ครับผม
คนเป็นห่วงคือป้องกันตัวเองจากไวรัสก็คือใส่แมสใส่หน้ากากผ้าอนามัยนะครับ
ครับผม ครับอาจารย์
แต่ว่าเวลาขับขี่มอเตอร์ไซค์นี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเราจะ safety ก็ safety ให้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ทั้งจากอุบัติเหตุด้วยทั้งจากเชื้อโรคด้วยนะครับ
ครับ
ช่วยกันนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับอาจารย์มีอะไรฝากอีกท่านผู้ฟังอีกไหมครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ส่วนใครที่ เขาเรียกว่าชอบเสี่ยงโชคนะครับก็รอไปอีก45วันนะครับ
ครับ
เดือนพฤษภาคมนะครับถึงจะได้ลุ้นนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ ครับผมอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอบพระคุณนะครับอาจารย์วิทยาบุญชวีนะครับ ผู้อำนวยการนะครับ ประชาคมงดเหล้าจังหวัด Ubonratchathani นะครับที่ให้เกียรติในการนะครับสัมภาษณ์สดนะครับในคืนนี้นะครับเกี่ยวกับรายงานบรรยากาศสถานการณ์นะครับทางจังหวัด Ubonratchathani ของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนนะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับในส่วนผู้สนับสนุนนะครับทางนะครับสื่อ สร้างสรรค์และปลอดภัยนะครับกองทุนสนับสนุนนะครับพัฒนาสื่อนะครับปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ ข้าวโหยเกลือสตูดิโอนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับไปยังนะครับ โรงคั่วกาแฟ 4D Coffee นะครับกาแฟอำเภอเขื่องในจังหวัด Ubonratchathani นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับสามารถติดตามรับชมรับฟังนะครับกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการรายงานนะครับสถานการณ์ COVID'19 นะครับในส่วนของจังหวัด Ubonratchathani นะครับแล้วก็กิจกรรมของโรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมวิทยาได้นะครับในช่องทางนะครับงานนักเรียนประจำพักนอนนะครับก็จะมีการรายงานตลอดนะครับ ทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามรายงานตลอดนะครับอัปเดตข้อมูลให้ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังได้รับรู้นะครับข้อมูลเกี่ยวกับนะครับบรรยากาศ COVID'19 นะครับหรือว่าไวรัสโคโรนาทางจังหวัด Ubonratchathani ของเรานะครับแล้วก็ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังในคืนนี้นะครับแล้วก็สามารถติดตามรับชมนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ YouTube งานนักเรียนประจำพักนอนนะครับจะมีอยู่2ช่องทางหลักๆนะครับเพื่อที่จะเป็นช่องทางประชาสัมพันธ์นะครับงานกิจกรรมทั้งโรงเรียนแล้วก็งานประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารทางสังคมนะครับ ในส่วนนะครับข่าวนะครับการ รายงานนะครับของจังหวัด Ubonratchathani ผมก็จะนำข้อมูลมาอัปเดตนะครับรายงานมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับให้ เป็นปัจจุบันนะครับครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมและฟังนะครับ สำหรับนะครับ เกี่ยวกับการรายงานนะครับสถานการณ์นะครับ COVID'19 ในส่วนจังหวัด Ubonratchathani นะครับผมครูวัชรมงคลนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม